สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูสินค้ายอดฮิตที่นำเข้าจากจีนกัน เนื่องจากประเทศจีนนะคะมีสินค้าหลากหลายประเภท หากจะนำเข้าสินค้ามาใช้เอง หรือนำมาขายต่อ จะเริ่มจากสินค้าตัวไหนก่อนดีนะ วันนี้ทางเรามีสินค้ามาแนะนำที่ใกล้ตัวคุณลูกค้า ซึ่งเป็นที่นิยม ขายง่ายและขายดี หนึ่ง ของใช้ในครัวเรือน เครื่องใช้ไฟฟ้า เฟอร์นิเจอร์ ของตกแต่งบ้าน เนื่องจากช่วงนี้มีเทรนด์รีโนเวทบ้านเพิ่มขึ้น สอง เสื้อผ้า รองเท้า เครื่องประดับ เครื่องสำอาง สินค้าแฟชั่นจากจีนก็ยังเป็นที่นิยมอยู่ค่ะ สาม ของเล่นและของสะสม เช่น ตุ๊กตาจากแบรนด์ลิขสิทธิ์ต่างๆ เนื่องจากมีฐานการผลิตอยู่ที่ประเทศจีนเป็นส่วนใหญ่ สี่ อุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆ เช่น คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก สมาร์ทโฟน และหุ่นยนต์ เนื่องจากจีนเป็นฐานการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ที่สำคัญค่ะ ห้า อุปกรณ์เล่นกีฬา และออกกำลังกายค่ะ เช่น ลู่วิ่งไฟฟ้า จักรยาน เพราะคนหันมาใส่ใจสุขภาพมากขึ้น หก สินค้าอุปโภคและบริโภคที่สามารถซื้อติดบ้านได้สะดวก เช่น อาหารกระป๋อง อาหารแห้งบรรจุถุงเป็นต้น สินค้าเหล่านี้เป็นที่ต้องการอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากจีนมีต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่า จึงทำให้ผู้ประกอบการหลายรายหันมาสั่งซื้อและนำเข้าสินค้าจากจีนกันมากขึ้น แต่อย่าลืมนะคะ หากนำเข้าสินค้าจากจีนต้อง Wealthy Shipping ทางเราพร้อมให้บริการทุกขั้นตอน จนสินค้าถึงมือลูกค้าเลยค่ะ ถึงแม้ว่าจะพูดภาษาจีนไม่ได้ก็สามารถนำเข้ากับเราได้ค่ะ Wealthy Shipping บริการรับนำเข้าสินค้าจากจีนแบบครบวงจร ถูก ดี มีคุณภาพ ต้อง Wealthy Shipping ค่ะ